ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันนะครับวันนี้พี่ก็จะมารีวิว จอมมารบูที่ ฟอร์ม สุดยอดเลยก็ว่าได้ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับท่านผู้ชม โคตรโหดตันเท่าไหร่วะเนี่ยค่าพลังเขาอตัน97ไปดูดิว่าเราจับลงทีมแล้วมันจะตันเท่าไหร่ โอ้โห102ครับท่านผู้ชม ฮาแลนด์ของเรามันจะโหดแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวใน rank ให้ทุกคนได้ดูกันเลย สูง194ครับอายุ55ครับถนัดเท้าซ้าย เป็น goal poacher นะครับสไตล์นี้เล่นง่ายอยู่แล้วนะครับทุกคน สไตล์ goal poacher นี่เป็นสไตล์ที่แบบ ผมจะว่าไงอะ เล่นง่ายที่สุดแล้วก็ว่าได้ครับสไตล์นี้ ก็ overall 102นะครับ การรับรู้ในเกมรุก 93 นะครับแล้วก็การควบคุมบอลนี่ดีนะครับ81การเลี้ยงบอลก็85นะครับทุกคน นี่ไงจุดเด่นของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ จบสกอร์93จบคมๆเลย แล้วก็ ค่าพลัง speed ดี91ก็ไม่ได้ช้าตัวใหญ่แต่ไม่ได้เชื่องช้านะครับ การเร่งความเร็วก็85พลังการเตะก็92 kicking power นี่หลอดม่วงนี่หายแน่นอนนะครับคนดู การปะทะ90มีความแข็งนะครับโอ้โหมันจะสุดไปไหนวะนี่ฮาแลนด์เราพลังงาน85นะครับ ไปดูดิว่าเราจะยิง skill ก็มีลูกโหม่งครับลูกปั่นโค้งระยะไกลการควบคุมลูกชิปยิงปะทะยิงระยะไกล กดตอกส้นยิงจังหวะแรกแล้วก็ลูกปัดสายก้อยแล้วก็ลงต่ำไล่บอล แล้วก็ความได้เปรียบอากาศยานครับแล้วก็ที่สำคัญ สปิริตนักสู้มีให้นะครับ ก็เราไปดูว่าฮาแลนด์ของผมอ่ะมันจะโหดแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยใน rank ลุยเคก็มานะครับเราก็ไม่ต้องลุ้นอะไรมากเราลุ้นแค่ว่าฮาแลนด์ของเราอ่ะจะฟิตหรือเปล่าครับ โอ้โหไม่ฟิต แต่ก็ไม่เป็นไร มันอยู่ที่ฝีมือของเราทั้งนั้นไปดูฝ่ายตรงข้าม โอ้โหเจอโจนาธานมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตั้งให้ ฮาแลนด์ไม่ต้องลงมาช่วยเกมรับนะครับ เราจะ จบสกอร์เขาอย่างเดียวว่าเขาจะโหดแค่ไหนเคก็มานะครับเราก็ไม่ต้องลุ้นอะไรมากเราลุ้นแค่ว่าฮาแลนด์ของเราอ่ะจะฟิตหรือเปล่าครับ โอ้โหไม่ฟิต แต่ก็ไม่เป็นไร มันอยู่ที่ฝีมือของเราทั้งนั้นไปดูฝ่ายตรงข้าม โอ้โหเจอโจนาธานมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตั้งให้ ฮาแลนด์ไม่ต้องลงมาช่วยเกมรับนะครับ เราจะเรียกว่า ฮาแลนด์ของเราจะทำแฮตทริกในความโหดของการ์ดเขียว มันจะโหดแค่ไหนเมื่ออยู่ในมือของผมนะครับ ไปดูกันเลย โอเคครับ เขาได้เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนบุกจาก ซ้ายไปขวานะครับ ดูที่ว่า เรามันจะโหดไหม อันนี้เรารีวิว ผมรีวิวใน rank นะครับ โอเค เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น โอเค เขาทำออกไป ดูครับว่าฮาแลนด์ของเรามันจะโหดแค่ไหน ท่านผู้ชม โอเคฟานไดเคลียร์มาแฝงรายการฮาแลนด์ของเราขยับยัง ตอนนี้เรายังไม่เห็นฮาแลนด์ ฮาแลนด์เราขยับมาแล้วลูกนี้ โอ้โห ยังไม่ถึงฮาแลนด์นะครับ ถ้าถึงนี่ก็เรามีโอกาสจบได้เลย ได้ไหม โอเค ติดแบงค์แฮม ฮาแลนด์วิ่งมาแล้วลูกนี้ โอ้โห ไม่ถึงเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับ ไม่เป็นไร เราจะได้ยิงไหมฮาแลนด์เราจะได้ยิงไหมวันนี้ เราต้องมารอลุ้นนะครับท่านผู้ชม ดูไปพร้อมๆกันว่าจะโหดแค่ไหนครับฮาแลนด์ร่างการ์ดเขียว Player of the Week ฟอร์มเขียว ฟอร์มดีประจำสัปดาห์นี้นะ โอเค เล่นใน rank มันก็จะตึงๆนิดนึง ดูดิว่าฮาแลนด์เราจะลุ้นแฮตทริกได้ไหม โอเค ติด โอ้ เราโดนนำว่ะทุกคน โอ้โห ไอตอเลสแม่ง พยายามจะเบียดแล้วแต่เรา ผมเบียดสู้มันไม่ได้ ขนาดลูดิเกอร์นะเนี่ย โอเค ฮาแลนด์เราต้องตีเสมอแล้วจังหวะนี้ ไม่เป็นไร ฮาแลนด์เราเคลียร์ปะโอเค ดูครับความใหญ่ ดูครับความพิ้ว dribbling มี ดูครับ ดูครับ ความแข็งของฮาแลนด์ ครับ ฮาแลนด์ซัดลูกนี้ โอ้โหโป้งโป้งโป้ง เป็นไงล่ะฮาแลนด์ของผม ยิงหน้ากรอบเขตโทษนะครับท่านผู้ชม บอกเลยใครมีการ์ดนี้ลงแรงได้สบายสบาย จริงๆนะครับ เนี่ยไม่ได้โกหกเลย โอ้โห ใครมีต้องเก็บไว้แล้ว อย่าพลาดได้เลย ก็ผมว่าคนอื่นน่าจะเล่นโหดกว่าผม อันนี้เล่นครั้งแรกเลยก็อาจจะยังไม่เข้ามือ แต่ถ้าเพื่อนเราไปเล่น นานๆเผื่อเราเพื่อจะอาจจะเข้ามือเพื่อนๆก็ได้อาจจะโหดก็ได้นะครับ ดูครับเรตติ้ง 7.5 เลยครับ ก็ผมว่าเป็นตัวใครขาดกองหน้าก็เป็นตัวแบบน่าจะใช้ได้ พอสมควรแหละ ใครมีก็เก็บไว้หรือว่าขาดกองหน้าก็ไว้ใจฮาแลนด์ได้ครับ น่าจะโหดอยู่ถ้าคนเล่นแบบเข้ามือ ก็ผมว่าคนอื่นน่าจะเล่นโหดกว่าผม อันนี้เล่นครั้งแรกเลยก็อาจจะยังไม่เข้ามือ แต่ถ้าเพื่อนเราไปเล่น นานๆเผื่อเราเพื่อจะอาจจะเข้ามือเพื่อนๆก็ได้อาจจะโหดก็ได้นะครับ ดูครับเรตติ้ง 7.5 เลยครับ ก็ผมว่าเป็นตัวใครขาดกองหน้าก็เป็นตัวแบบน่าจะใช้ได้ พอสมควรแหละ ใครมีก็เก็บไว้หรือว่าขาดถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ผมนะครับ มีอะไรก็อยากให้ผมรีวิวตัวไหนคอมเมนต์คลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะ แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อน สวัสดีครับ